Accord g สิบ มาใหม่ครับ อยากแนะนำคันนี้ให้ดูคันนี้ตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง เป็นรุ่น อี เอส อี VTEC หรือตัวท็อปที่สุดของ Accord แล้วนะ ดูด้านหน้าดิ เป็นไง ด้านหน้าดำล้วนหมดเลยนะครับ รวมถึงด้านข้างด้วย แต่ก่อนจะไปดูมาดูบอดี้รถก่อน หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับเนี่ยครับ รับประกันโครงสร้างรถให้ว่ารถที่ร้านเราเนี่ย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะ รวมถึงระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆ รับประกันผ่านศูนย์ Honda ให้เหมือนกันนะครับ ไล่มาตัวรถด้านหน้าหล่อแล้ว ด้านข้างก็หล่อไม่แพ้กันลงล้อแม็กสีดำมาแบบนี้นะครับ พร้อมโหลดมาให้นิดนึง และความเป็น อี เอส อี VTEC อ่ะ คือออปชั่นมันครบดูภายในดิโอ้โหเบาะสีน้ำตาล พอพร้อมกับซันรูฟแบบนี้ พวงมาลัยมี Honda Sensing มี Paddle Shift นะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่น กิโล เรื่องของออปชั่นไม่ต้องพูดถึงได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกับระบบช่วยจอดนะครับ และนี่นี่ที่ฟอกอากาศภายในรถยนต์ ที่ชาร์จแบตไร้สาย เกียร์ออโต้โหมดสปอร์ตเบรกมือไฟฟ้าทุกอย่างครบและนั่งสบายมาก ๆ ทุกคน ดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อเลยดีกว่า นี่ดึงโครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมๆ ชัดเจนแบบนี้ ค่าตัวล่ะ ค่าตัวคันนี้นะครับ ออกใหม่เนี่ยล้านแปดแสนแต่วันนี้เหลือเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเฮ้ย ใครมีเงินนะ ตอนจังหวะนี้นะ รีบมาจับรีบมาจองได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเอง แต่ถ้ามีเงินดาวน์ก็ดี ค่างวดมันจะได้ถูกลงทุกคนแล้วดูเบาะหลังดิ มีแอร์หลังให้พร้อม โครงสร้างรถเดิมๆ แบบเนี้ยเม็ดอาร์คชัดเจน และดูด้านท้าย ความหล่อด้านท้ายอีกดูดิ ไฟลมดำสวยๆอ่ะเฮ้ยชอบจริง ๆ เลยอ่ะพอรถมันสวยอ่ะถาดรองมีนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นที่เติมลมฉุกเฉินอยู่ครบเลยนะคันเนี้ยหุยสวยอ่ะ ชอบอ่ะ ลงตัวลงตัวอ่ะ ดูในส่วนของโครงสร้างรถกันนี่เห็นไหมโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้นะครับหุยต้องรีบจองแล้วปะจองแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับทุกคนเดี๋ยวทำเรื่องให้ถ้าใครอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัด ไม่ต้องกลัว ผมมีบริการให้ถึงหน้าบ้านอ่ะอ่ะ ดูดิ เฮ้ยเอาเป็นว่ารีบทัก รีบโทรก่อนที่ที่ที่จะไม่ทัน บอกแล้วมือสองใครไม่ต้องสน เพราะมันคือมือหนึ่งของเรา ไอ้จะทำรถมือสองให้กลายเป็นมือหนึ่งของคนที่มาออกรถกับไอ้เพราะฉะนั้นรีบทักรีบโทรก่อนที่จะไม่ทันนะทุกคน เพราะถ้าชอบก็ฝากกดหัวใจก็ติดตามไปด้วยจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ไอ้นำเข้ามาคือแต่มันหล่อจริงหล่อมากคันเนี้ย